ไม่ใช่ต้นฉบับ แต่อันนี้ยังไม่เป็นไรนะ ของแอนนี่อ่ะก็ยังได้อยู่ เพราะว่าของเขา เพราะว่าตอนที่แอนลงอ่ะแอนลงอันแรก เพราะมิฉะนั้นใครที่มีก็แอนก็ว่าน่าจะลบนะ ถ้าเราไม่ลบ มันก็จะขึ้นเตือนเรามาอย่างนี้ เผลอๆมันอาจจะปิดช่องเรา เผลอๆเพราะว่ามันเป็นต้นฉบับ นึกออกปะว่าแอนน่ะไม่ได้ลงเฟซส่วนตัว แอนน่ะจะมาทำของแอนนี่ เปิดเพจใหม่ ที่จะมาทำเรียว แต่ว่าตัดต่อคนละตอน มันก็มาขึ้นของเฟซส่วนตัวว่าวิดีโอเกิดการขัดข้องแล้วแหละ มันไปต่อไม่ได้แล้วแหละ พอเราทำสองอันเราอัปเดตคู่กันเลย เฟซส่วนตัวกับเพจของแอนนี่ ก็คือเราอ่ะจะต้องอัพรูปลงของแอนนี่ก่อน ซึ่งเราจะทำเรียวตัวละครังอ่ะ นั่นเลย มันจะขึ้นมาเตือนเราว่าวิดีโอไม่ใช่ต้นฉบับ มันจะขึ้นอยู่อย่างนี้ตลอดทุกคน ก็คือมันเกิดการขัดข้องแล้วแหละ มันไปต่อไม่ได้แล้วแหละ อยู่มาได้2 อาทิตย์ เราก็ไปดูในเรียวในเฟซเก่าของเรา เรียวยอดเรียวเราก็ขึ้น 1K 2K มิฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือลบ ถ้าไม่ลบมันจะเตือนเราอยู่อย่างนั้นถ้ามีสมมติเราทำ10 คลิป มันผ่าน10 คลิปไม่ได้สิ เพราะว่ามันต้องผ่านประมาณ5 คลิป มิฉะนั้นใครที่มีก็แอนก็ว่าน่าจะลบนะ ถ้าเราไม่ลบ มันก็จะขึ้นเตือนเรามาอย่างนี้ เผลอๆมันอาจจะปิดช่องเรา เผลอๆนับยอดวิวที่มีคนมาชมให้เรา อันนี้คือข้อดีทุกคนข่าวเงี้ย อีกวิดีโอหนึ่งก็จะตั้งแต่หั่นหมูเลย ให้เราผ่านอยู่คลิปที่เราลงไปยอดวิวที่เรามีคนชมเขานับให้เรา ในขณะที่เราลบเฟซที่มันเรียว มันเป็นโทรศัพท์เครื่องเดียวกัน มีเฟซส่วนตัวอันหนึ่งกับมีเพจอันหนึ่ง ซึ่งเราอัพรูปลงเพจแล้ว <coughs> หนึ่งเฟซส่วนตัวก็ขึ้นว่า ขึ้นหลอดไฟสีดำ ขึ้นหลอดไฟสีดำ ซึ่งมันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอนนี่จะมาแชร์เคล็ดลับให้ทุกคนฟังนะคะ จะมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกอัพคู่กันเลย อัพไปยังไม่มีผลอะไร เพราะว่าเพิ่งได้2 อาทิตย์ แล้วก็คนชมประมาณของแอนนี่ประมาณ100ใส่วิวลงเพลงลงตลกลงอะไรก็คือเล่นเหมือน TikTok ไม่ได้คิดอะไรทุกคน มาวันหนึ่งเขาบอกว่าเรียวสร้างรายได้ทำคลิปก็คือเราอ่ะจะต้องอัพรูปลงของแอนนี่ก่อน ซึ่งเราจะทำเรียว แต่ว่าตัดต่อคนละตอน มันก็มาขึ้นของเฟซส่วนตัวว่า วิดีโอ เรียวเนี่ยแอนเล่นมานานแล้วนะคะ ก็เล่นเหมือน TikTok แหละเอาประมาณว่าเรียวที่เราเปิดเฟซของเราอยู่แล้วอะเราก็เล่นเหมือน TikTok นะคะ ก็คือใส่เพลงนับยอดวิวที่มีคนมาชมให้เรา อันนี้คือข้อดีทุกคนวันละครั้งอะนั่นเลย มันจะขึ้นมาเตือนเราว่า วิดีโอไม่ใช่ต้นฉบับ มันจะขึ้นอยู่อย่างนี้ตลอดทุกคน ก็คือ มันมาชมเยอะแล้ว มันก็จะขึ้นข้อความมาเตือนเราตรงที่ระฆังใช่ไหม ความจำอ่ะ เป็นหน้าเฟซอ่ะจะเป็นตัวแอนก็เลยทำการลบ ของเฟซแต่ว่าพี่มาร์คเขายังใจดี เขายัง 5,000 คน ใช่ไหมหนึ่งคลิปต่อ 5,000 คน มิฉะนั้นเราต้องทำเยอะประมาณแบบ 30-40 คลิปอะถ้ามันผ่าน5คลิป700-800 คน900 คนคือฟีดมันขึ้นดีมากของเฟซอันเก่า เราก็เลยมีความคิดว่า อ้าว อันนี้มันมีคนติดตามอยู่แล้ว แต่ของเฟซส่วนตัวคือขึ้นแบบกระฉูดมาก เป็นแบบเป็นพันเลยทุกคน พออยู่มาได้ประมาณอาทิตย์ แต่อีกวิดีโอหนึ่งก็คือ ผัดเสร็จแล้วแบบภาพออกมาน่ากินแล้ว แล้วก็เป็นตอนที่เรานั่งกิน นั่นก็คือเป็นวิดีโอเดียวกัน คลิปเรียวที่มันเป็นปัญหาออก พี่มาร์กอ่ะเขานับให้เรา นับยอดคลิปที่เราลง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอนนี่จะมาแชร์เคล็ดลับ ให้ทุกคนฟังนะคะ จะมาเล่าประสบการณ์ให้ทุกของแอนนี่ เป็นวิดีโอ คล้ายๆกัน เป็นวิดีโอเดียวกัน แต่ว่าตัดต่อคนละตอนนึกออกปะสมมติว่าทำกับข้าวเรียว มันเป็นโทรศัพท์เครื่องเดียวกัน มีเฟซส่วนตัวอันหนึ่งกับมีเพจอันหนึ่ง ซึ่งเราอัพรูปลงเพจแล้ว <coughs> คนฟังแอนยังไม่สำเร็จนะคะ แต่มันเกิดข้อผิดพลาด ในการที่เราทำเรียว แอนมีเฟซส่วนตัวเฟซหนึ่งซึ่งฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ ลบ ถ้าไม่ลบมันจะเตือนเราอยู่อย่างนั้น700-800 คน900 คนคือฟีดมันขึ้นดีมากของเฟซอันเก่า เราก็เลยมีความคิดว่า อ้าว อันนี้มันมีคนติดตามอยู่แล้ว แต่ มันสามารถเข้าไปดูได้ในหลอดไฟสีดำว่าเราอะผิดอะไรว่ามันติดอะไรว่ามันเป็นเพราะอะไร เราสามารถเอามือจิ้มเข้าไปในหลอดสีดำได้ว่ามันคืออะไร ซึ่งเราวันละครั้งอะนั่นเลย มันจะขึ้นมาเตือนเราว่า วิดีโอไม่ใช่ต้นฉบับ มันจะขึ้นอยู่อย่างนี้ตลอดทุกคน ก็คือ มันแต่ว่าฟีดของ เฟซส่วนตัวมีคนติดตามมีเพื่อนก็คือ มีคนชม ให้เราผ่านอยู่คลิปที่เราลงไปยอดวิวที่เรา มีคนชมเขานับให้เรา ในขณะที่เราลบเฟซที่มัน700-800 คน900 คนคือฟีดมันขึ้นดีมากของเฟซอันเก่า เราก็เลยมีความคิดว่าอ้าวอันนี้มันมีคนติดตามอยู่แล้วแต่แบบ นะมันก็จะเตือนเราตลอดเวลามิฉะนั้นคือลบเป็นหนทางที่ดีที่สุด มันมาชมเยอะแล้ว มันก็จะขึ้นข้อความมาเตือนเราตรงที่ระฆังใช่ไหม ความจำอ่ะ เป็นหน้าเฟซอ่ะจะเป็นตัว อยู่มาได้2 อาทิตย์ เราก็ไปดูในเรียวในเฟซเก่าของเราเรียวยอดเรียวเราก็ขึ้น 1K 2K พอเราทำ2อันเราอัปเดตคู่กันเลย เฟซ ส่วนตัวกับเพจ ของแอนนี่ คือมันมีวิธีอย่างเดียวก็คือต้องลบ ออกแล้วมันก็จะคงซึ่งไว้ของแอนนี่ซึ่งมันเป็นต้นฉบับ เนี่ยคนฟังแอนยังไม่สำเร็จนะคะแต่มันเกิดข้อผิดพลาด ในการที่เราทำเรียวแอนมีเฟซส่วนตัวเฟซหนึ่งซึ่งก็คือเราอ่ะจะต้องอัพรูปลงของแอนนี่ก่อนซึ่งเราจะทำเรียว700-800 คน900 คนคือฟีดมันขึ้นดีมากของเฟซอันเก่าเราก็เลยมีความคิดว่าอ้าวอันนี้มันมีคนติดตามอยู่แล้วแต่คือมันมีวิธีอย่างเดียวก็คือต้องลบ ออกแล้วมันก็จะคงซึ่งไว้ของแอนนี่ซึ่งมันเป็นต้นฉบับ เนี่ยเพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ ลบถ้าไม่ลบมันจะเตือนเราอยู่อย่างนั้น มันสามารถเข้าไปดูได้ในหลอดไฟสีดำว่าเราอะผิดแบบ นะมันก็จะเตือนเราตลอดเวลามิฉะนั้นคือลบเป็นหนทางที่ดีที่สุด 8,000 กว่าก็คือมันฟีดดีอยู่แล้วทำไมเราไม่ทำอันนี้ล่ะอะไรว่ามันติดอะไรว่ามันเป็นเพราะอะไรเราสามารถเอามือจิ้มเข้าไปในหลอดสีดำได้ว่ามันคืออะไร ซึ่งเราลงเรียวแล้วมีคนมาชมเราจะมีโฆษณาเราจะมีรายได้เราก็ ลงเรียวแล้วมีคนมาชมเราจะมีโฆษณาเราจะมีรายได้เราก็แบบ นะมันก็จะเตือนเราตลอดเวลามิฉะนั้นคือลบเป็นหนทางที่ดีที่สุด ทุกคนถ้ามีคนมาชมมันก็จะเด้งมาหาเราถ้ามีคนมาชมมีคนมาคอมเมนต์ไอ้ข้อความพี่มาร์คก็จะเด้งมาหาเราว่า วิดีโอนี้ไม่ใช่ต้นฉบับคือมันมีวิธีอย่างเดียวก็คือต้องลบ ออกแล้วมันก็จะคงซึ่งไว้ของแอนนี่ซึ่งมันเป็นต้นฉบับ เนี่ยของแอนนี่ เป็นวิดีโอ คล้ายๆกันเป็นวิดีโอเดียวกันแต่ว่าตัดต่อคนละตอนนึกออกปะสมมติว่าทำกับข้าว 8,000 กว่าก็คือมันฟีดดีอยู่แล้วทำไมเราไม่ทำอันนี้ล่ะ อยู่มาได้2 อาทิตย์ เราก็ไปดูในเรียวในเฟซเก่าของเราเรียวยอดเรียวเราก็ขึ้น 1K 2K มันสามารถเข้าไปดูได้ในหลอดไฟสีดำว่าเราอะผิด แต่ว่าฟีดของเฟซส่วนตัวมีคนติดตามมีเพื่อนก็คือมีคนชม อะไรว่ามันติดอะไรว่ามันเป็นเพราะอะไร เราสามารถเอามือจิ้มเข้าไปในหลอดสีดำได้ว่ามันคืออะไร ซึ่งเราก็คือเราอ่ะจะต้องอัพรูปลงของแอนนี่ก่อน ซึ่งเราจะทำเรียวอัพคู่กันเลย